เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาดูหรือลงเข้ามาชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับการเอาชีวิตรอดมาเพื่อสร้างหมู่บ้านลอยน้ำ อี พี ที่ ลอย รอลิงไม่ใช่หรอวะโอเคช่างมันเถอะครับ อี พี ที่สิบสี่แล้วนะครับผมมาดูกันวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างและอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะมาอัปเดตแล้วนั่นคือฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้เมื่อกี้เลยนะโอเค ตึงๆผมจะมาบอกอัปเกรดนะครับไม่อัปเดตไม่อัปเกรดอัปเดตเอออะไรก็ช่างนะครับผมแต่ตอนนี้เราได้คุณแกะมาแล้วครับสองตัวนะครับซึ่ง หลายคนอาจจะงงว่าได้มายังไงเพราะว่าผมอ่ะอัดอัดไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็คือว่าผมอัดไปก็จริงนะครับแต่ว่าผมอ่ะ เนี่ย เนี่ยผมอันนี้บ้านเราใช่ไหมเนี่ยผมเดินทางเนี่ยตรงเนี้ยโคตรไกลครับทุกคน เนี่ยโคตรไกลกว่าจะมาถึงเกาะนี้ผมไปเอาแกะมาจากเกาะนี้ครับผมเพื่อเอาเอ่อเดินทางมาที่หมู่บ้านนะครับเนี่ยเรือเนี่ยผมเนี่ยเรือผมเนี่ย นั่นแหละครับคือผมอัดไปแล้วนะครับกับการเดินทางอ่ะคือว่าแต่ว่าผมดันลืมเปิดไมค์ครับผม <laughs> พูดไปไม่มีอะไรเลยไม่เป็นวิดีโอไม่มีเสียงเลยครับผมก็เลยโอ้ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผม แต่ตอนนี้อย่างน้อยเราก็ได้คุณแกะมาแล้วครับสองตัวนะครับนี่สองตัว โอเค คุณแกะผมขอเถอะนะเอ้ยไหนๆเราก็จะต้องมีเตียงนอน นอนเรียบร้อย แฮ่ อย่างน้อยเราก็ได้เตียงนอนแล้วครับผมอืมเราก็เดินเดินหน้าสร้างบ้านได้เรียบร้อย อู้เจ็ดแล้วนะเจ็ดแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ ขอนอนหน่อยสิครับขอบคุณครับ เช้าแล้วอืม เช้าแล้วเช้าแล้วเฮ้ยเก็บแอปเปิลนี่แน่เอาชาแอปเปิล โอ้แอปเปิลไม่รักดี โอเคครับเราไป Nether กันดีกว่า ไป Nether ไป Nether ตึ๊บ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  Nether ชา มาถึงแล้วเรียบร้อย โอ้เนี่ยครับอันนี้คือทางที่เรามาแต่ว่าทางที่เราต้องเดินทางไปหาหมูนั่นก็คือทางไหนวะนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้อุ้ยเจ็บ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะต้องมาสร้างทางตรงนี้ ซึ่งเป็นทางรถไฟยาวไปนะ อืม เอ้ย เออว่ะ ผมจะต้องเอานี่ก่อน เดี๋ยวเราไปขุดทองดีกว่าครับ ผมลืมเอาทองมา เราจะต้องเอาทองไปเทรดเพื่อให้ได้ อ่า อะไรนะ เพื่อให้ได้ไอ้นั่นเรืองแสงอะ มันคืออะไรวะ อันนี้อะไรอะ obsidian เออ obsidian ร้องไห้อะ เราจะต้องเอา obsidian ร้องไห้ไปได้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องหลบๆซ่อนๆเพื่อขุดแร่ทองนะครับผม เราต้องขุดแร่ทอง ลืมเอามาไง เราลืมเอาทองมาเราก็มาขุดข้างหน้าเลยครับผม เอาละครับปฏิบัติการขโมยทองก็มาครับผมตอนนี้ ทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้ อืม ไม่มีใครเห็นครับ ไม่มีใครเห็น ขุดได้ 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 ไม่มีใครเห็นครับ นี่ โอ้ เยอะซะด้วย อืม ไม่มีใครเห็น ไม่มีคนเห็น ไม่มีคนเห็น โอ้โห เก็บ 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 เศษทองให้หมด เก็บ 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 เรียบร้อย วิ่งครับ วิ่ง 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 โอ้ย เกือบไปแล้วนะ โอ้ ห้าสิบหกเลยเหรอ โอ้ ถือว่าเยอะนะครับผม เราก็แต่มันก็ยังไม่พออ่ะ มันก็ต้องมีได้เยอะกว่านี้ เออ เราต้องหาขุดเยอะกว่านี้ครับผม เฮ้ย เอาจริงๆแล้วตรงนี้ก็สน น่าสนใจนะครับเนี่ย ไอ้แร่ควอตซ์เนี่ย เออ ขุดไปด้วย ขุดไปด้วย เผื่อได้ใช้สร้าง เผื่อได้ใช้สร้างอะไรสักอย่าง ตึ๊บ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 ไหนดูซิ สวัสดีเพื่อน อู้ นี่ก็เจอทองแล้วหันซ้ายหันขวามีหมูไหมไม่มีนะ ขุดเลยครับ โอ้ เอานี่ไงหมู ไม่เห็นนะสิ เมื่อกี้ฉันทำอะไร โธ่โอ้ เอาเอาอยู่ๆมันก็มา อยู่ๆมันก็พุ่งมา What นี่แน่ นี่แน่ เออ โอ้ย แย่แล้วครับ ไอหมูมันเอาทองเราไปหมดแล้ว ผมก็ลืมไปว่าเราไม่ได้ใส่ชุดทอง เฮ้ย ไอ้หมูมันเอาทองเราไปหมดแล้ว โอ้แย่มากครับแย่มากผมลืมไปว่าผมไม่ใส่ชุดทองไปข้างใน Nether ไม่งั้นมันจะตีเรา ลืมได้ยังไงเนี่ย โอ้ยไหนดูซิเราจะสร้างอะไรได้บ้างเนี่ยตอนเนี้ยอืมนี่ จะว่าไปแล้วผมบางทีผมอาจจะอันนี้ก็ได้นะ พวกคอนกรีตอะไรพวกนี้ผมคิดว่าน่าจะยังเหลืออยู่ครับโอ้โหนี่ไอ้ทอง โคตรเยอะผมลืมได้ไงวะ คอนกรีตผมว่ายังมีครับนี่ก็ทองเนี่ยโอ้โห นี่ไงผงคอนกรีตเต็มเลยเนี่ยอุ้ยเราสร้างได้เราสร้างบ้านได้แล้วเนี่ย โอเค อันนี้นี่ไงไม้ไม้เต็มเลยเนี่ย นี่ก็ผงคอนกรีตเนี่ยเฮ้ยผมว่าเราสร้างวันนี้ วิดีโอนี้ผมคิดว่าเราจะน่าจะสร้างบ้านครับ เออสร้างบ้าน ให้ เอ็น พี ซี อีกหนึ่งคน อืมนี่ไงไม้เต็มเลยเนี่ยมีแต่ไม้ นี่มีทั้งไม้ทั้งขวานแล้วแต่เราจะเลือกใช้เลยตอนเนี้ย โอเค let's go ขึ้นด้านบนดีกว่าครับวันนี้เราจะสร้างบ้านให้กับ เอ็น พี ซี อีกหนึ่งหลังแล้วบ้านของเราล่ะนั่นน่ะสิบ้านของเราเดี๋ยวไว้ทีหลังก็ได้เนาะบ้านของเราอะ อืม บ้านของเราเดี๋ยวไว้ทีหลังก็ได้ เฮ้ยถ้าจอดเรือก็น่าสนใจนะเดี๋ยวไว้สร้างทีหลังครับ เราสร้างบ้าน เอ็น พี ซี ก่อนดีกว่า บ้านหลังอีกหลังหนึ่งของ เอ็น พี ซี ผมคิดว่าน่าจะตรงนี้แหละตรงนี้น่าจะโอเคเราก็ทุบตรงนี้ออกไปนะครับ ชึบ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 นี่ทุบเลยนี่เออทุบเป็นสักกี่บล็อกดีวะไอ้นี่มันใช้กี่บล็อก สองบล็อกเป็นสะพานลง โอเค นี่ไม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 ่แล้วไม่แล้วครับ เราจะต้องสร้างแบบ ให้เขาลงมาหน่อยลงมาหน่อย เออบ้านมันก็ต้องมีต่างระดับบ้างเนาะเออมีระดับสูงระดับต่ำเนี่ยระดับกลางแบบเนี้ยเออ นี่โอเคเราจะสร้างประมาณนี้ครับ นี่เป็นทางเข้าบ้านขึ้นหนึ่งสอง เอ้ยอันนี้น่าจะน่าจะต้องขึ้น น่าจะลงอีกอันหนึ่งก็น่าจะโอเคครับผมอันเนี้ยผมคิดว่านะ เออประมาณนี้ดีกว่าเนาะ มันจะดูแบบ มันดูน่าจะแบบสวยกว่า เออ โอ้ยเราต้องขึ้นฝั่งครับ จึ๊บ โอ้โหแล้วปูบ้านเราเยอะมากแต่เราก็ไม่เคยเห็นมันโตสักทีนะ เอาจริงๆแล้ว นี่ทุบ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 เออต้องเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอ้ยตรงนี้มันวางอะไรไม่ได้เลยนะเอาจริงๆแล้วนะ ใช่ไหมวะ เฮ้ยวางได้นี่ไงเป็นพื้นพอดีเลย โอเค วางครับวางครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอันนี้จะเป็นแบบแนวสะพานเออแนวสะพาน แล้วส่วนบ้านเราจะสร้างสักตรงนี้ก็ได้นะตรงกลางตรงกลางหน่อย ตึ๊บ เฮ้ยไม่ได้อะตรงนี้ไม่น่าได้ตรงนี้ไม่ work ครับ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บหนึ่งสองสาม สี่โอเค ตรงนี้ทุบออกไปเลย ขอไม้ ไม่ให้เราอ่ะ ไม่ให้ก็ไม่เอาก็ได้เถอะเอ้ย ไม่ให้ฉันก็ไม่เอาก็ได้อือ โอเคครับ แบบนี้เอ้ยส่งไปเรื่อยเลย บ้านเราจะไม่เน้นใหญ่นะครับผมเราจะเน้นแบบเรียกหลังเล็กๆเงี้ยเออกระทัดรัดเดนะ ตกแต่งง่ายอะไรประมาณนั้น นี่ มันก็เล็กไป นี่ โอเค ขอเพิ่มตรงนี้อีกหน่อยครับผม เรียบร้อยประมาณนี้ประมาณนี้ นี่อันนี้จะเป็นอ่า เสาบ้านเสาบ้านเสาบ้าน เสาบ้านครับเสาบ้านนี่เสาบ้านต้องเป็นแบบนี้เสร็จแล้วคอนกรีตเราก็จะวางตรงนี้ครับปึ๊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 บ ปึ๊บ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 แบบนี้ครับ บ้าน <laughs> พูดตรงๆนะเอาเอาจริงๆเลยนะบ้านแม่งโคตรเล็กดูดิมีแค่หนึ่งสองสาม หก หกอะสามบล็อกสามคูณสามนะแบบโอ้โหโคตรเล็ก แล้ว เอ็น พี ซี มันจะอยู่ไหมวะเนี่ย คนคิดว่ามันจะอยู่ปะ เอ็น พี ซี เขาจะอยู่บ้านหลังนี้ได้ป่ะจริงๆเฮ้ยผมว่าผมว่าเล็กไปครับผมว่าเล็กไปเดี๋ยว จริงๆผมก็จะสร้างแบบเล็กกระทัดรัดนั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันก็เล็กไป นะผมว่าเล็กเกิน โอ้ไม่ work ครับไม่ work เราต้องสร้างใหญ่ใหญ่กว่านี้หน่อยนะเอาจริงแล้ว โอเคเดี๋ยวเรา วางเพิ่มไปสักหนึ่งครับ หนึ่งได้ไหมมันก็จะเป็นสี่คูณสี่ถูกไหม เพราะแบบนี้น่าจะโอเคนะเอาจริงแล้วหวังว่านะหวังว่า หวังว่าจะดูดี ไหนดูซิ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ มันก็โอเคอยู่นะ โอเคกว่าเมื่อกี้เยอะเลย หรือว่ามันเท่า ทำไมผมดูมัน มันก็ใหญ่ขึ้น โอเค มันก็ใหญ่ขึ้นแหละ เออ เพิ่มขึ้นมาตั้งบล็อก อืม ไม่ใหญ่ขึ้นได้ไง จริงไหม นี่นี่แล้วก็วางไปครับ อันนี้จะเป็นเสา เสาบ้าน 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 อืม โอ้ ขอนอนอีก ขอนอนหน่อยนะครับ ฝนมันตก ไม่ชอบฝนเลยมันเปียก เจ๊ ผมนอนหน่อยครับ เช้าแล้ว โอ้ อ่า อิ่ม เราจะ อืม นี่ครับ วางเลยครับผม เหมือนอันนู้นนะ วางตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ อู้ เสร็จแล้วก็เราต้องใช้เป็น เฮ้ย อันนี้ไม่พอเนี่ย เอาจริงๆแล้ว นี่ วางไปครับผม มันต้องเป็นสาม ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ตึ๊บ ตึ๊บ แบบนี้ครับ เฮ้ย พอเฉย คนพอว่า โอ้โห โคตรดี นี่ เราก็จะได้เสาบ้านแล้ว นี่วางตึ๊บแบบนี้ครับ วางไหมครับ นี่เสาบ้าน เสาบ้าน เสาบ้านมันต้องมีครับ เสาบ้านมันต้องมี ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ แล้วต่อไปเลยเราต้องสร้าง เอ่อ trapdoor ครับ trapdoor เราต้องมีประตูกลครับ นี่ทั้งหมด สิบสอง let's go เลยครับผม สิบสอง สิบสอง เราก็วางแบบ ตึ๊บ นี้ โอ้ย ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ เออ เก็บได้ไว้เก็บได้ เรียบร้อยหนึ่ง เรียบอุ้ยพอดีเลยเหรอเนี่ย โคตรสุดทำไมพอดีขนาดนี้ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ พอดีจัด ต่อไปก็สร้างเป็นตัวบ้านครับในส่วนของตัวบ้าน ผมลืมอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้องไปปักหมุด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องปักหมุดครับ ให้รู้ว่าบ้านมันต้องอยู่ประมาณนี้นะอย่างเงี้ยเออ ไหนมันต้องมันต้องส่องทางไหนวะเดี๋ยวนะ ประมาณนี้ไหม เอ่อไม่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 มันต้องข้างไหนครับ เดินมาตรงนี้ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เอ่อเอาสักประมาณตรงนี้โอเคครับ แล้วก็ทับ C A M อ่าทับ C A M เออ C A M แล้วก็อะไรวะ อ่าโหมด M O D S เออ M O D E ต่างหาก outside เออ enter เสร็จแล้วก็ทับ C A M เอ้ยไม่เอ่อ C A M เอ่อ start S T start ครับ สักประมาณ เท่าไหร่ดี สี่สิบวิเออเอาไปเลย นี่แล้วก็เก็บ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 เกี่ยวเก็บครับเก็บครับขอคืนครับขอคืน ไหนดูซิ โอ้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส <laughs> สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะเอาจริงๆแล้วโอเค เธอ เอาละครับต่อไปเราก็มาสร้างของในส่วนของตัวบ้านต่อนะปึ๊บปึ๊บตัวบ้านตัวบ้าน อีมันต้องได้แล้ว ดับนี้ แม่ เรามีขนแกะแล้วมันก็อะไรอะไรก็ดีขึ้นนะเอาจริงๆแล้วเออ อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นครับในเมื่อเรามีขนแกะแล้วนะ นี่เรียบร้อยในส่วนของหลังคาครับเราต้องสร้างในส่วนของหลังคา โดยที่เราจะต้องแบ่งแบบนี้มาเลยครับ มันต้องเป็นอย่างนี้ ปึ๊บตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไปเลยก็ได้เอาจริงแล้ว ปึ๊บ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  ปึ๊บนี่อันนี้ด้วยอุ้ยตก อ้าวชิบหายแล้วครับตกทำไงทีเนี้ย เรายังไม่ได้ราดน้ำด้วย อือหือ ตึ๊บ เอาวางสิเพื่อนเออ นี่แบบนี้ เอ้ยทุกคนนั่งร้านผมหายไปไหนวะ ชิบหายแล้วครับนั่งร้านผมหาย อุ้ยหายจริงจังด้วยหาไม่เจอ ไม่เป็นไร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 อีกแล้วเออติดจังเลยคำว่าไม่เป็นไรเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านหลังนี้ให้เสร็จครับ เราต้องนั่งร้านไม่มีโถเอ้ย ผมว่าผมต้องไปหาต้นไผ่มาปลูกแล้วครับ เออถือว่าแย่แย่จับใจ เราจะต้องสร้างแบบนี้ วางไปครับ ยาเอ้ยจ้าก็กระโดดไม่ขึ้นอยู่ดีนี่หว่า เฮ้ยโถ่เอ้ยผมก็ต้องสร้างนี้มาอยู่ดีนี่หว่า โอเคไม่เป็นไรสร้างก็สร้างโอเคครับ เสร็จแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย สร้างไป นี่แน่ เรียบร้อยโอเค กว่าจะโอเคได้โธ่นั่งร้านไม่มีนี่มันลำบากมาก สลับ ขอตรงนี้แล้วกัน วางไปครับ ยืดออกมาหน่อยได้ไหม นี่แบบนี้โอเค เรียบร้อยต่อไปเราก็สร้างไปเรื่อยๆครับผม เหมือนกับหลังคาทั่วไปนะ แต่ผมอยากขึ้นไปนั่งตรงนู้นจังเลยอะ ขึ้นไปยืนตรงนู้นอะ เฮ้ยชุบนี่ ยังไม่ได้อีกนะ เอ้ยชุบเออได้สักที เออ เอา อะไรกันนักกันหนาวเฮ้ย เริ่มหงุดหงิดแล้วนะเพื่อน ไอ้แค่การสร้างบ้านทำไมมันต้องทำให้เรายุ่งยากขนาดนี้ด้วย เฮ้ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่มี ไอ้นี่แหละ ไม่มีนั่งร้าน โอเคไม่เป็นไร โชคชะตานำพาให้เรามาทำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร <laughs> อย่างน้อยเราก็ขออนุญาตทำแบบนี้แล้วกัน นี่ปลูกแม่งอย่างนี้ <laughs> โอเคแล้วเราก็ ต่อหลังคาครับผมต่อหลังคา ต่อไป ก็นี่ก็จะทำให้เราตกอย่างเดียวนะเอาจริงๆแล้ว เรียบร้อย เอ้ย ที่เหลือเราก็ แหมก็เป็นประมาณนี้นะ บ้านหลังเล็กๆของเรา ไม่ใช่ของเราของ เอ็น พี ซี เราต่างหาก นี่ครับ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนเดิมนะ ดูไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> โอเค ต่อไปก็ทุบครับ นี่เข้ามาแล้วข้างใน แต่มันก็ยังไม่เสร็จดีครับผม เพราะฉะนั้นแล้วผมจะต้อง ในส่วนของหลังคา เราจะทำยังไงกับมันดี นี่แหละ แบบนี้เลยแล้วกัน นี่ ทำเป็นช่องเล็กๆครับ เนาะ ตรงนั้นมันไม่มี มันต้องเป็นอย่างนี้เนาะ แบบนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ เสร็จแล้วก็ต้องมี อันนี้กั้นแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ ปึ๊บ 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 แบบนี้ เสร็จแล้วก็ วางตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ อ่า นี่กันแบบนี้ครับผม เออ การที่เราไม่มี นั่งร้านนี่มันลำบากจริงนะ เอาจริงแล้วเนี่ย ลำบากมากเลยครับผม อ้าว คอนกรีตไปเพื่อน คอนกรีตไป เออ ถมคอนกรีตทั้งหมดครับ ตรงนี้ คอนกรีตเรามีเยอะครับ ไม่ต้องกลัวหมดครับผม ทรายกับไอ้นี่เราเก็บมาไว้เยอะ ตุนไว้เยอะครับ ที่จะขาดก็มีแค่สีแค่นั้นแหละ แต่สีขาวมันก็หาง่ายๆครับผม หาง่ายครับ สีขาว อันนี้เราก็เต็มที่ครับ ปิดไปเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ผมก็จะใช้ เอ้า อ๋อ มี มีอยู่ มีอยู่ คิดว่าหมด บันไดเรา ผมว่าใช้บันไดครับ ปิดไปเลยครับ แบบนี้ครับ ตึ๊บ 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 โอ้ แบบนี้ ตึ๊บ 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 โอ้ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ตึ๊บ แบบนี้ มันเจ็บไหมฮะ เรียบร้อย ต่อไปก็จะเหลือด้านข้างครับ ในส่วนของด้านข้างเรา เอาไงดีวะ เอ่อ ไม้ก็ได้นะจริงๆแล้ว ใช้ไม้ก็ได้ครับ ใส่แปะไปเลย เต็มที่ ปิดไป แบบนี้ อุ๊ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว แต่ว่าบันไดเราหมดแล้วอะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปสร้างบันไดใหม่ครับได้ครับผม เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าเราทุบทิ้งไปให้หมดเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ใช้เป็นอันนี้ วางไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ทุบเป็น อ่า ตรงนี้เราจะให้เป็นอะไรดี ผมคิดว่าตรงนี้มัน มันต้องเป็นกระจกยาวแล้วครับ นี่เพื่อดูวิวข้างนอกนะ อืม แบบนี้เลย แล้วก็กระจกครับ จัดไป วางครับ เรียบร้อย ในส่วนตรงนี้เราจะเป็นหน้าต่าง เช่นกัน นี่ โอเค เดี๋ยวประตูใส่ครับผม เรียบร้อย นี่ เป็นไง เออ เดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องไปคราฟหน้าต่างมาใส่ครับ ในกรณีการคราฟหน้าต่างมันคราฟยังไงผมจำไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค โอ้ไม่ใช่ละ นี่ไม่ใช่ละ เอ้า ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ปิดงี้ใช่ไหม เราต้องเอาอันนี้มาปิดตรงนี้ เอ้า ยังไงวะ หรือว่าเราจะต้องเอามาปิด ย่องปิดงี้นะ เออ ได้แล้ว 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 ไหนขอดูหน่อยสิ เรียบร้อย อืม โอเค เราได้บ้านแล้ว โอเค เสร็จแล้วก็วางตรงนี้ไปครับ ปึ๊บ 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 แบบนี้ ปืด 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 แบบนี้ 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 เออ โอเค เอาละครับก็ต้องขอกล่าวจบไปก่อนนะครับสำหรับการช่วยเราเพื่อสร้างหมู่บ้านลอยน้ำ part ที่สิบสี่นะครับผมเราก็ได้บ้านมาหนึ่งหลังแล้วเรียบร้อยเป็นบ้านของ เอ บี ซี นะครับเรามาดูกันเลยว่าตอนเสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นยังไงก็เหลือแค่ว่าผมจะต้องไป craft เตียงใช่ไหมแล้วเอาเตียงมาวางอะไรพวกนี้นะครับก็เราดูตอนจบเลยครับบ๊ายบายครับหากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมบายจ้าเจอกัน part หน้านะครับมาดูกันว่า part หน้าเราทำอะไรกันต่อนะครับผมบ๊ายบายครับบายจ้า